สวัสดีจ้า ไปช่วย เขาไอ เป็นอาสา ขนผักขนผลไม้เอา เอาไปบริจาคได้มาหลายอีกแล้วแต่ว่าเขาให้เอามาแจกมันเหลือหลายผดครั้งนี่เพราะว่าวันหยุดมันเยอะเนาะวันหยุดมันหลายครั้งหลายวัน ก็เลยได้มาเยอะเขาอันไหนเสียเราก็เอามาทำปุ๋ยเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรมาใหม่ องุ่นยังสวยเลยเนาะ องุ่น ดอกไม้ก็ได้นี่ดอกไม้ ขนมปังดูยังงามเนาะ ดู ขนมปัง อันนี้สวยสวยมากเนาะสตรอเบอรี่ก็สวย โอ้มะนาว มะนาวบีโอด้วยปลอดสารโอ้ย ถั่วลันเตา เห็ด เห็ด ต้องมาแยกก่อนจ้ะเพราะแยกเสร็จแล้วค่อยแบ่งให้เขาเนาะ นี่ มะเขือเทศพริก ข้างนี่สวยมากเลยนะโอลี่ นี่ถั่วเอาไว้ตำแทนถั่วไทยได้จ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อใหญ่ใหญ่ดู มันสดอยู่เพราะว่า เขาปิดร้านเขาต้องรีบเอาออกจากร้านเนาะ เฮ็ดด้วย เขาออกจากร้านเอาไว้เพื่อจะได้ ไม่เน่าเนาะ อะโวคาโด
Oliver. Die Mama kriegt dies ja nichts zu Weihnachten.
ขนมปัง
Was denn da?
Thai-Tee.
Kalt?
Ne, warm. Ich hab kein Wasser mehr.
โคลาบีเอาไปแกงกุ้ง ต้ม
Ich bin nicht süß genug, aber ich habe ja schon fast den ganzen Rest reingemacht.
ตำส้มตำก็ได้เนาะ
Mal was.
นี่อีก ขนมปังมีเวลาเหลืออีกอายุอายุอีกหนึ่งวันเอินอาทิตย์หนึ่งเอา ลาที่เซียน
Das ist mir bitte.
โรทเปเตอร์ โอ้ยไม่ใช่โรทเปเตอร์ราดิเซียน วอเตอร์ดิสเขาหาอะไรกันนี่ ใบเหี่ยวเฉยๆแต่ยังสวยอยู่ สวยสวย เอาไปตำเนาะตำใส่กุ้ง
Ja, Doppelt
กล้วยกล้วย
auch
ยังงามอยู่
Ja.
กล้วยอันอันเก่าที่เอามา เพิ่งกินเมื่อวานนี่งอมจนดำว่าจะทำขนมเพราะมันดำเราก็ทำขนมได้เนาะแต่ลูกก็กินดำอยู่แล้วใบสะระเน โอ้ยสะระเนเขาจะปักมาขายด้วยนี่ <laughs> ปีโอเลยไหม <laughs> หอมหอมโอ้ยดูกะเพรา เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อย่าง งามเลย
Das ich hab genau.
<laughs> งาม โอ้โห พาสลีย์เออเอาไปปลูกในสวนจะขึ้นไหมนี่ บีโอ โอ้กะเพราดูต้นนี้ดู <laughs> เอามาให้ปลูกป่ะนี่ โอ้ขนมปังอย่างเยอะเลยทำไมจะกินหมดล่ะนี่แช่แข็งนี่เราก็ แจก
Hm?
สลัดเน่
Heute ist das nächste,
ผลไม้
ist langweilig.
บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่
In
แบ่งนก
Italien.
น้ำไม้ฝรั่ง
Italien, Griechenland,
โอ้ได้หลายเลย
Rechts
แตงกวา
irgendeinem von den
โอ้ยรีวิวยาวเลยพี่น้อง
Rundreise.
นี่
Hat er doch damals gesagt, wo wir da waren.
กระเทียม ญี่ปุ่น ฟักทองเนย โอ้ขนมปัง ตำส้มได้แต่ใครไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ต้อง กินเนาะเหม็นแต่เหม็นแบบมันเหม็นแบบพาสลีย์อะนะ เอ๊ะ เอาไปไว้ต้มแกงเอาไปแกง เห็ดโอ้เห็ดเนี่ยมันหลายเล่นดอกใหญ่สวย <laughs> สะระเนชอบแบบนี้หอมมันของไทยเนาะ ถั่วฟักยาวได้อีกแล้วฟักแดง โอ้เห็ด มีที่ว่างนะทำไงล่ะที <laughs> เห็ด สะระเน อะโวคาโด ยาวแน่เลย ยาวแน่เลย เขือเทศ โอ้สปาเกิลได้มาเยอะเลยลูกหน่อไม้ฝรั่ง พริก โอ้ชีสก็ได้มา กะหล่ำดอกเอามาแกงส้ม มะนาวไม่ต้องซื้อเลยโอ้เน่าลูกหนึ่ง ต้องเอาออกเน่า ถุงนี่ต้องเอาไปสลัด โอ้ย พริกหยวก โอ้ยังงามด้วยว่ะ กินแทนผักชีลาวเนาะนี่ผัดใส่หมูสามชั้นโอ้โหอะไรเลย อร่อย เนาะ แกงอมก็ได้ลันเตาได้มาสองถุงแล้วนี่ โอ้ยสลัดได้ทั้งมาทั้งลากไอ้ยังงามด้วย <laughs> เอาได้อีกถุงหนึ่งโอ้โหดู เบลอเลยเหมือนสมไอ้นั่นเลยสมอีเบอร์เลยเนาะ มะเขือเทศโอ้มะเขือเทศก็ได้เยอะอ่ะเออ
แต่มันหัวแม่ เปิดออกมาเลย
โอ้นี่ ใส่มาอีก สองแผ่นเอา แครอท ถั่วฝรั่งซูชินี่ ชีลาวโอ้นี่ไงชอบ ถ้า เวลาลูกลูกไปลูกไปทำงานชอบให้ลูกเอาแบบนี้มาให้จากที่ทำงานลูกมันอร่อย ในถุงอะเนาะ ได้ผักชีมาไหมลูก
หืม
พาสลีย์พาสลีย์พาสลีย์มันชอบเน่าในถุงเนี่ยแต่ผักชีไม่ได้มาวันนี้มีแต่พาสลีย์ แอปเปิ้ล โอ้กระเทียมสด แอปเปิ้ลได้มันน้อยวันนี้กล้วยกล้วยได้มาสอง สองสองหวี ว้ากี่กิโลนี่ หอม หัวใหญ่ ได้ส้มอีเบอร์มาสองลูกเอาลูกได้ผลไม้มันไม่มาก ต้อง เอานี่อีก โอ้ <laughs> กินหอมไม่เหม็นกลิ่น
อะไรแม่อีกแม่เอาออกแล้วก็ใส่กลับคืน
เออเออ
เออ
แล้วก็ มันฝรั่งสองถุง โอ้แล้วก็ได้ ปุ๋ยมาอีก อันไหนที่มันเน่ามันเสียพักอะไรเขาก็เลือกออกแล้วเขาก็เอามาให้เราเอามาทำปุ๋ยปกติเราไม่เอามาหรอกแต่ว่าเขาเห็นโอลิเวอร์ถามเพราะว่าปุ๋ยเรามีหน่อยปีนี้ก็เลยเอามาเนาะ โอ้เดี๋ยวก็หันกล้องดูกันจ้ะ ออกมาแล้วดูว่า โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อนคนไทยเนาะไม่ต้องซื้อเป็นอาทิตย์เลย ของฉันนี่กินเป็นสองอาทิตย์เลยนะจนถึงวันที่ไปทำอีกวันหนึ่งอ่ะ มันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยมาสองถุง โอ้ยดู เยอะแยะเลย อีกแล้ว ดูไปช่วยเขาไป เป็นอาสามันเหลือหลายเพราะว่าเทศกาลของเขาซื้อมาเยอะแล้วเขาก็ มีวันหยุดหลายอะเนาะ เอามาแบ่งคนอื่นเลยจ้ะ มะนาวลูกเบลอเลยอะ ถ้าซื้อนี่ก็ สี่สิบห้าสิบตลอดวันเนาะหลายมัดนี่เนาะ